สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาเที่ยวสวนนงนุชพัทยาจังหวัดชลบุรีนะคะ วันนี้เป็นวันหยุดนะคะ เด็กๆก็จะค่อนข้างเยอะหน่อยนะคะ ตรงนี้จะเป็นทางเข้านะคะ มีจุดคัดกรองวัดไข้ตามมาตรฐานป้องกันโควิด สิบเก้า ค่ะ ค่าเข้าชมผู้ใหญ่จะคนละ สองร้อย บาทนะคะ แล้วก็บวกค่ารถชมสวนอีกคนละ เจ็ดสิบ บาท แต่เด็กๆเข้าฟรีนะคะ
สวัสดีครับ ผมชื่อน้องการครับ วันนี้ผมก็จะมาพาเที่ยวสวนนงนุชพัทยานะครับ เข้ามาก็จะมีน้องช้างมาต้อนรับเลยนะครับ
เข้ามาก็จะเจอสวน cactus garden สวนที่หนึ่งนะคะ จะมี cactus ต้นใหญ่ๆเยอะเลยนะคะ โดยเฉพาะน้องถังทองนะคะ ขนาดใหญ่มากเลยค่ะ
ก็ภาชีนะครับ และนี้ก็จำพวกเมโลนะครับ และนี้ก็จะเป็นจำพวกโป๊ยเซียนไร้หนาม ที่ยาวๆนี่ก็คือซากัวโร่ครับ
ไหน ตรงไหน
สูงๆใหญ่ๆ
ด้านบนจะเป็นสวนลอยฟ้านะคะ เดี๋ยวน้องกันจะพาขึ้นบันไดไปดูสวนลอยฟ้ากันนะคะ นอกจากทางขึ้นบันไดแล้วเขาก็จะมีลิฟต์สำหรับให้ผู้สูงอายุขึ้นลิฟต์ไปชมสวนลอยฟ้าด้วยนะคะ ขึ้นมาข้างบนก็จะมีสกายวอล์กให้เดินนะคะ สวนลอยฟ้าจะมีขนาดค่อนข้างกว้างนะคะ แล้วเขาก็จะพ่นละอองน้ำเป็นช่วงๆนะคะ อากาศก็จะไม่ร้อนค่ะ คือว่าเขาจัดสวนได้ค่อนข้างสวยนะคะ จะมีมุมถ่ายรูปค่อนข้างเยอะค่ะ
ร้อยยี่สิบสามครับบริหารงานโดยท่านประธานกำพลจันสัจจาครับตอนนี้ก็เปิดเวลาครับสี่สิบยักษ์จะมีน้ำหนักร้อยหกสิบร้อยกิโลตัวประมาณสองปีครับ
ชมสวนนะครับ จะมีเจ้าหน้าที่บรรยายตลอดทางเลยนะคะ ตรงนี้จะเป็นสโตนเฮนจ์จำลองค่ะ
ใช้หินทั้งหมดครับหนึ่งร้อยสามสิบสามก้อนครับ และต้นส้มอยู่ด้านขวามือหนึ่งต้นครับที่อยู่ในกรงครับมะพร้าวทะเลหรือมะพร้าวต้นสาว ครับในด้านขวามือครับจุดด้านบนก็จะเป็นปลาเสาครับที่คอยาวที่สุดในโลกครับต่อมาครับจะเป็นต้นยักษ์หรือต้นงิ้วยักษ์ครับมีอายุร้อยกว่าปีนะครับ
ตรงนี้จะเป็นเนอร์เซอรี่สำหรับเพาะพันธุ์ต้นไม้นะคะ
ครับสำหรับในด้านนี้นะครับเราห้ามเปิดไฟนะครับ เนสเซอรี่เรา ส่วนในด้านขวามือครับที่เป็นฐานใหญ่ก็จะเป็นปอยไฟด้าน
มีต้นไม้หลายสายพันธุ์เยอะแยะมากเลยค่ะ
ซ้ายมือนะครับจะเป็นเนอร์เซอรี่มะพร้าวทะเลหรือมะพร้าว ในเนอร์เซอรี่ของเราก็จะมีครับหลากหลายสายพันธุ์ก็จะมีมีตั้งแต่ ชั่นเดินหางแมวจะมีคอลเลกชันลูกมังกร มีไดโนเสาร์หกตัวครับ ทั้งหมดครับแปดร้อยกว่าตัวครับ
ตอนนี้เราก็เข้าสู่ดินแดนของไดโนเสาร์แล้วนะคะ
เป็นสวนกระบองเพชรครับเดี๋ยวส่งบริช้างครับลงถ่ายรูปที่สวนกระบองเพชรฝั่งนี้เป็นสวนกระบองเพชรใหม่เลยครับ
รถจะจอดให้เราลงตรงนี้นะคะเพื่อที่ชมสวนหินแล้วก็ cactus สวนที่สอง
สุดท้ายที่สนามนะครับเวลากลับครับ เดี๋ยวครับขออนุญาตครับ
แล้วก็หุบเขาไดโนเสาร์ค่ะ ตรงนี้จะเป็นประติมากรรมก้อนหินนะ คือเอาก้อนหินมาเรียงกันเป็นรูปไดโนเสาร์และ cactus นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นสวนหิน คืออากาศร้อนมาก เราขอดูอยู่ข้างในแล้วกันนะคะ ตรงนี้จะเป็น cactus garden สวนที่สองที่อยู่ด้านในเข้ามาอีกนะคะ ในนี้ก็จะมีทั้ง cactus แล้วก็มีรูปปั้นไดโนเสาร์นะคะ จะเดินลงมาดูข้างล่างหรือว่าเดินดูบนสกายวอล์กก็ได้นะคะ ที่นี่ที่ไหนครับน้องกัน
เขาไดโนเสาร์ครับ
ร้อนไหม
ร้อนครับ
ป่ะ ขึ้นไปดูป่ะ ไปดูข้างบนแล้ว
ลูกค้าท่านใดที่มีบัตรมีตั๋วพร้อมกลับนะครับรบกวนเข้าแถวที่สีแดงก่อนนะครับ
ไดโนเสาร์ที่นี่ตัวโตมากเลย แล้วก็คอยาวมากเลยนะคะ
รอยรัก ที่พี่สลักฝังรักให้สามชื่น เจ้าแปรไป
ถ้ามีโอกาสมาเที่ยวพัทยาก็อย่าลืมพาเด็กๆมาเที่ยวสวนนงนุชนะคะ เขาบอกว่าสวนนงนุชเป็นหนึ่งในสิบสวนที่สวยที่สุดในโลกก็สวยจริงๆนะคะ